เป็นเฮียอะไรสัส
เออไอ้โกมึงเอาศพออกเลยเหรอกินเต้
จะคืนแล้วไอ้เฮียมึงจะคืนแล้ว
โอ้ยป่วย
จัดเฮียดูไว้จัดจัดเฮียตัวกากาก ไหนบูมหน่อยบูมหน่อยบูมหน่อย มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
โฟกัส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 
อีสัส
ขึ้นเหมือนกัน
มาแล้ว วงไฟ เป็นเนกเป็นเนกเป็นเนกอุ้ยอุ้ย
จะบึ้มบ้าแล้วพี่
ออกลูกบาแล้ว ออกลูกบ้าไอ้สัส ออกลูกบ้าไอ้สัส ออกลูกบ้าไอ้สัส
พี่กลับพี่กลับพี่กลับ
ทีสิบมาหลังไฟนะ เขาวาง อี เอ็ม พี แล้วเขาวาง อี เอ็ม พี แล้ว
บอกให้พี่เก็ตตัวจริงนะ รับ เอ็น ที อาร์ เก็ตตัวแล้วส่งโคตรได้
ตกหนึ่งนะมันตกหนึ่งนะวาง อี เอ็ม พี นะหลังรถไฟมันตกหนึ่ง
ตกสองแล้วในไฟด้วย
ทางรถไฟ
ออกลูกบ้าไอ้สัตว์ ออกลูกบ้าไอ้สัตว์ บ้าเหรอมึงเอารถสี่มาอย่างงี้มึงบ้าเปล่าฮะไอ้สัตว์มึงบ้าเหรอฮะฮะมึงบ้าไอ้สัตว์ มาไอ้สัตว์ มาดิ
มาว่ะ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 
ดักขึ้นไปดักขึ้นไปไอ้ดาดักขึ้นไป
มาว่ะ
มึงขับรถถอยหลังคิดว่าเป็นฮีโร่ไอ้สัตว์
อะไรเจ็บนะ
บ้ามึง บ้ามึง
มันไม่ชัดเว้ยคนดู
มีบังไหมมี่เอ้ย
รถสี่รถสี่รถสี่มันอยู่รางรถไฟ
มันไม่ชัดเว้ย เออมันไม่ชัดกูขอดูอันนี้แล้วกันนะ
ระวัง อี เอ็ม พี นะต้องออกไปซ่อมรถแป๊บนึง
พีหมอกอีพีหมอกวางแล้ววางแล้ววางเขาสวยวางเขาสวย
เกี่ยวเกี่ยว
มอง อี พี มอง อี พี กันด้วยลอง
พี่ต้นผมซ่อมรถอยู่นะ
วางข้างๆนะ
ไอ้เถอะอยู่ตรงไอ้รถรถฮออยู่ตรงตรงเสาเขียวตรงเสาเขียวตรงเสาเขียวฮอด้านเสาเขียว เขียว
สบอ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  สบอสบอหน่อยช่วยสบอหน่อยมันมั่วแล้วมันมั่ว
น่าจะดูสองฝั่งได้ป่าวะ
นี่นี่
อ่าดูทีละฝั่งก็ได้วะกูจะดูฝั่งดูไว้ด้วย
ขวานะพี่รถปวดหลัง ขวาใช่
มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ระวังยิงพีอีกลูกนึง
ก็ออกนะเราส่งเพื่อนเราออกนะไอ้ผู้สีขาว
เป็นมีดเป็นมีดเออเดี๋ยวกู
หน้าคุกออกไปหน้าคุกไป
หลังหลังไฟมาแล้วหลังไฟมาแล้วหลังไฟมาแล้ว
มันทะลุไฟมามันทะลุไฟมามันทะลุไฟมาข้างหลัง แล้วเป็นเฮียอะไรสัส
เออ แล้วเป็นเฮียอะไรซัดเอาดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ไม่
ปล่อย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 
ไหนไหนไม่เห็น
โดนหมอกไอ้โก
ปล่อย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 
มาเอาศพออกเลยเหรอไอ้โกมึงเล่นเอาศพออกเลยเหรอไอ้โกมึงเอาศพออกเลยเหรอ
หลังยิงไป
ไอ้โกมึงเอาศพทิ้งเลยเหรอ
ไปไงบอกหน่อย
ไม่ไม่ไปไงที่เราจะเลย
ไอ้โกมึงอย่าเล่นแบบนี้ดิมึงเอาศพทิ้งทำไม
I miss the O กันเย straight from the go กันเยช็อปอัพ
มันไม่ใช่สตาร์ทาวน์ไอ้โกอย่าศพทิ้ง
กันเย the bad mood กันเย the always root กันเย spark in the news กันเย I miss the sweet กันเยช็อปอัพ the beat
หลังไฟเพื่อนโดนหลังไฟเพื่อนโดนพี่เกตหลังไฟเพื่อนโดนเกตหลังไฟหลังไฟพี่เกต
สองคันหลังไฟสองคัน
หลังไฟ
เก็ตมาหน้าแลหน่อยมีเรื่องจะคุย
ใครวะ หลังไฟเพื่อนโดนพ่อมึงอ่ะไอ้มี่ปะไอ้เวนกูคิดใครเรียกกูวะกูอยู่ในไฟด้วยเหรอ
ไอ้ตั้นมาไอ้ตั้นมาไอ้ตั้นมาไปมา
เอามันเอามันเอามัน
ไอ้เหี้ย
เพื่อนเราอยู่ในวงมันมันทะลุออกมาข้างนอกหมดเลยนะ
หลังหลังหลังใต้หลังใต้
ถือศพแค่สองสามศพ
ผมเองผมเอง
เอง
ไอ้แบบพี่ต้อง
ไม่เยอะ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 
เป็นเหี้ยอะไรควายโง่
ต้องไปต้องไปรีบมาเติมแบร์
รถใครใครเฮียนี่รถใครปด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 คุณคุณคุณฟังกูไปเล่นรถคุณคุณเล่นบนรถคุณเล่นบนรถเล่นบนรถ
มันจะมันจะส่งคนเล่นบนรถอีก
มันอุ้มศพเพื่อนเราอยู่นะหลายคน
ยี่สิบบนเขายี่สิบบนเขา
เบิร์นเกาะให้อยู่
กดละยิงหลังมันยิงหลังมันยิงหลังมัน
ยิงหลังไปแบร์ซ่อมนะแบร์ซ่อมนะแบร์ซ่อมนะ
เหี้ยอะไร
ซ่อมเหมือนกัน
เออเหี้ยอะไร
ขึ้นหลอดแล้ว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 
เกียร์วิ่งตันเลย
ใครเล่น
จะวิ่งใส่นะมันมาสั่งวิ่งใส่นะ
แปดสิบแล้ว
มันออกมายังลองศพมันออกมายัง
หมดแล้วมาหมดแล้วมาหมดแล้ว
อ๋อเป็นสองศพแล้วพี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวดิเดี๋ยวหัวใส่มันเดี๋ยวหัวใส่มันเดี๋ยวหัวใส่มันตักเพื่อนหน่อยเร็ว
เอาแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะอยู่เนินต่ำด้วย อยู่เนินต่ำด้วย
เกาะให้อยู่พี่มันเกาะมันอยู่
ไปพี่ออกไปแล้วพี่ออกไปแล้ว
ไปไปเหี้ยดันเหี้ยอะไรเฉิน
ตามเอง
เออเปล่า
ตามเอง
เออเปล่าไอ้สัตว์
เอาดิ
ดันไฟดันไฟเหี้ยอะไร
เอาดิเอาดิ
โต๊ะโต๊ะไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะ
ดูข่าวอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
อ่ะขอดูมุมมุมเฉินนะดูมุมเฉินนะดูมุมมาเฉินของกูต้องปิดอันนี้ก่อนเว้ยเฮ้ยอะไรของเอ้าทำไมกูปิดไม่ได้อ่ะอ่ะกูดูมุมนี้เอ้ามันไม่ได้เว้ยคนดูแป๊บนึงนะเอ้าค้างอ๋อมันค้างใช่ปะขาดตอนจัดป่วย
มีดหมดเปลี่ยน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 มีดหมดดูไว้ฟังกูเปลี่ยนมีดหมด
ข่าวคืนปะข่าวคืนปะ
ดูไว้ฟังกูเปลี่ยนมีดหมดดูไว้ฟังกูเปลี่ยนมีดหมดดูไว้เปลี่ยนมีดหมดดูไว้เปลี่ยนมีดหมดดูไว้เปลี่ยนมีดหมด
สีขาวมันเยอะจังวะ
ดูไว้เปลี่ยนมีดหมด
สีขาวเยอะจัง
ดูไว้เปลี่ยนมีดหมด
สีขาวสีขาวเยอะ เรียบร้อยกินเต็ม
เปลี่ยนมีดหมด เปลี่ยนมีดหมดเปลี่ยนยาวยาวยาว ดูไว้เปลี่ยนมีดหมดดูไว้เปลี่ยนมีดหมดเปลี่ยนมีดหมด
กินเต็ม
ไอ้สัตว์มึงมึงจะอะไรแล้ว
เออกินเต็ม
ดูไว้เปลี่ยนมีดเอาเอาศพเอาศพ
อ่ะดูดูก่อนดิดูก่อนดิ
เคเคเค รถสี่มันปวดนะ
สี่มันปวดนะ
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนอยู่ตรงนี้
สี่กว่ารถสี่มาปวด
แล้วเพื่อนแล้วมันอยู่ไหนวะมันกักศพตรงไหนกันน่ะ
พี่ต้องระวังเอ้ยพี่ต้องระวัง สวนให้
ยังไม่มีจีเพื่อนขึ้นนะ
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
ไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิง
ว่ามันรีอยู่อ่ะ
ยังอยู่ในไฟอยู่ยังอยู่ในไฟอยู่
นะ
ไฟดำอยู่ในไฟ
ในไฟอยู่
แต่สีขาวมันเยอะแล้วเว้ย
มันลุมกู
เพื่อน
สีขาวมันไอ้โกไอ้โกโดนนะผมบอกให้นะ สีขาวมันเยอะกว่าเว้ยอย่างเยอะเลย
ยังไม่มีจีนะ
ตั้งหลังบ้านเราไอ้ตั้งหลังบ้านมันไอ้ตั้งหลังบ้านมันมาหน่อยมาหน่อย
แล้วกูแล้ว
พี่ใบอยู่ในไฟพี่ใบอยู่ในไฟ ชุบพี่ใบด้วยเนียน
กลางหลังแตกหมดเลย
เจอนีออนเจอนีออนแล้วเจอนีออนแล้ว
ไอ้โก
ดูไว้ได้ไม่เยอะๆดูไว้ได้ไม่เยอะๆไอ้สัส ไอ้วอไอ้วอได้เยอะหน่อยไอ้วอได้เยอะให้กูหน่อย
เอาหน่อยเอาสมหน่อย เอาสมหน่อย
สวัสดีตัวฉันอีกคนนึงนายนะจงคว้าแสงสว่างไว้ในกำมืออย่ายอมให้ความมืดมาครอบงำนายได้นะ
โอ้โหเก็ตแลนด์ เอาชื่อพี่แหละน้อง
ปืนปืน ได้พี่ผมผมอยู่หลังไฟมัน
เรื่อยๆเว้ยยิงเรื่อยๆเว้ย
ยิงเรื่อยยิงเรื่อยปืนบนรถเราได้ปืนบนรถเราได้
ยังไม่มีศพออกไปข้างนอกเลย
ไม่มีไม่มีศพข้างนอก
เจอใบใครเจอใบเล่นอยู่บ่อยใบเข้าวอบ่อยใบเข้าวอ
ไอ้มาลาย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 ดิ เฮ้ยยิงไฟ
ข้างมามาตรงนี้กูหน่อยมาตรงนี้กูหน่อย
หลังไฟปืนเยอะ
ไปถึงพี่ไปอยู่ไอ้กูติดขาไอ้กูติดขา
มาไล่โดนหัวมาไล่
อันนี้คือคือเกาะมันบ้านตรงนี้บ้านเหลือแปดบ้านถึงมันจะล่วงได้ใช่ปะ
หลังบ้านเราหลังบ้านเราไอ้กูติดขา
เฮ้ยสีแดงเยอะจังวะไอ้สีดำเยอะจังวะ สีดำมาอย่างเยอะเลย
เอาเพื่อนก่อนสวย
ไอ้เหี้ย กูโดนนะเนี่ย
สวยมึงคืนแล้วมึงจะคืนแล้วไอ้เหี้ยมึงจะคืนแล้ว
กูโดนสวย
จัดเหี้ยดูไว้กากจัดเหี้ยดูไว้กากจัด
เพื่อนโดนไปทิ้งหน้าคุก เพื่อนโดนทิ้งหน้าคุก
มึงจะกินแล้วมึงจะกินแล้วมึงจะกินแล้ว
ไอ้เหี้ยดูไอ้กากจัดไอ้เหี้ย
ด้วยไอ้ยาชุบเพื่อนไหวไหวไอ้มีนาโนปั่นนาโนด้วยมึงปั่นอีกหนึ่งจะตายไปเลยไอ้ยากินยาวิ่งด้วย
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วมันเลิกแล้วมันเลิกแล้ว
ไหวเอาเพื่อน เพื่อนจะโดนไปทำเหี้ยอะไรสัตว์กูเหยียบได้ได้ได้พี่ผมไม่รับผมไม่รับแน่
ไว้ด้วยกันไว้ด้วยกันไว้ด้วยกัน
เล่นเหี้ยอะไร
นาโนนาโนการไปบอกการไปบอก
ด้วยกันไว้ด้วยกันไว้ดูไว้เล่นด้วยกันไว้
เอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนว่ามึงกินแล้วมึงบอกให้ในวอมึงบอกให้พี่ไปเข้าวอมึงบอกให้พี่ไปเข้าวอ
เนมปล่อยเนม
ไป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 
ผมแม่งเอาศพออกเว้ย
ทีมจะหมดหมดแล้วนะทีมจะหมดหมดแล้ว
เป็นมีได้เอาศพเพื่อนก่อน
ผมไม่คิดกันไปพิจารณาไหว
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนชุบชุบ
แต่สีดำมันเยอะว่ะ
แพ้แน่มึงแพ้แน่มึงแพ้แน่
ชุบเพื่อนด้วยไอ้ยาชุบเพื่อนด้วยไอ้ยาชุบเพื่อนมึงมีจอที่ใส่ตายไปไอ้ยามีจอที่ใส่ตายด้วย
โอ้พอเฉินตายแม่งวิ่งโถมหาเฉินเลยดูดิ
เอาพี่ไฟหน่อยพี่ไฟตาย
ล้มล้มอีกล้มอีกล้มอีก
ยิงเปิดยิงเปิด
เอาเพื่อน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 
โอ้สีดำอย่างเยอะเลย
เอาเพื่อนนี่มาเพื่อนตรงนี้มาเพื่อนตรงนี้ด้านด้านขวาด้านขวาด้านขวา
มันเอาศพไปทิ้งเว้ย
จุ่มมาไล่หลังไฟจุ่ม
ตอนแรกแม่งโดนกลืนนะเว้ยเนาะ
พี่ไปไป
เพื่อนโดนคาถาไว้มึงเหยียบเพื่อนหน่อยไอ้ยา
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนชุบเลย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 
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ตรงกลาง
มันไม่ไหว
แล้วมันใส่ อี พี หมอไม่ได้
แล้วมันเหลือเฮียอะไรมันเหลือเฮียอะไร มีตัวกากาก เฮียมีแต่กาก ขึ้นมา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 
ปืนแม่งอย่างเยอะเลยบนรถอ่ะ ผมแม่งเอาศพทิ้งออกหมดเลย มือแตกไอ้เหี้ย มือแตก
ขับตามยอนไป
มือแตกครับผม
ลงไปได้กลางไฟนะ
เรียบร้อย ทิ้งศพ โอ้ยโดน
ไฟในไฟในไฟ
มีใครบ้างวะ
รถไฟนะ
เรียบร้อย มือแตกมีใครอีกไหมครับ มีใครบ้างวะ เรียบร้อย
ทำไมมันรีมันเลยจีต
อ้าว
ขึ้นมาขึ้นมาคนหนึ่งไอ้เจมส์ขึ้นมาก่อน
ห่วยตอนแรกสีขาวอย่างเยอะเลยห่วย
เฮ้ยแอตตันแอตตันมันไล่อยู่แอตตันมันไล่อยู่
โอ้ยังไงอะพี่สเก็ตแลนด์ดูไว้อ้วกแตกจึงไม่ลง NTR
และแล้ววันนี้กูก็ชนะมึงไอ้กา เฮ้ยนีออนมาเอาเพื่อนนีออนมาเอาเพื่อน
ไอ้ไหวก็ส่งออกรัวๆเลย
นีออนมาเอาเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
จริงมันไม่ไหวกักจริงกักจริงมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้ว
เฮ้ยพี่ตู้ตาย กูไปพี่ตู้นะกูไปพี่ตู้นะ
กำลังไปกำลังไปไปไปดูจีตู้
เมื่อกี้เนี้ย
พี่พี่จูไปพี่จูไปนะ
เออกำลังไปกำลังไปกำลังไป
แต่สามยางแต่สามยางขึ้นแล้วนะ
แต่ถึงมันเอาศพเพื่อนไว้ข้างนอกอ่ะมันก็มันก็มารียากไอ้ยมันก็มันก็มาช้าเนาะกว่าจะมา โหแม่งเล่นแบบ เนี่ยมันถึงยุคที่แบบต้องเอาศพออกแล้วจริงๆนะเว้ย มันไฟยังไงต่อให้ไฟแข็งแค่ไหนอ่ะเอาศพออกก็ก็ก็จบอ่ะ
เฮ้ยนีออนมันไล่มาเอาศพเพื่อนหน้าหน้านี้นะหน้าที่ขุดเหมืองนะ เส้นเส้นเส้นขุดเหมือง
ไฟเคลียร์ไหมบอกพี่เฟยเข้าบอลหน่อย
ไฟไหวแล้วไฟไหวแล้ว
ไม่บอกพี่เฟยเข้าบอลหน่อยแล้ว ไม่ไม่ไล่ไล่ข้างนอกดิวอลไล่ข้างนอกหมด
ขึ้นมาเลยเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาไฟชนะแล้ว
ไฟจบยังไฟจบยัง
ไฟจะชนะแล้วไฟชนะแล้ว
เดี๋ยวส่งตู้ไปส่งลงไฟก่อน
เก็ตจ่ายตังค์พี่พี่เก็ต
เส้นเส้นหน้าขุดเหมืองอ่ะ
กูเจอหน้าเมืองหน้าเมืองหน้าเมืองมามามาไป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 
ไปไหน
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เออไปเลยไล่เลยไล่เลยไล่เลย
ยาวตรงยาวตรงยาว
ช่วยเอาศพหน้าเหมืองหน่อย
เออไม่เอาศพออกก็รีเลยวิ่งกันไปวิ่งกันมามันไม่มีที่กักศพเว้ย
ไฟจบแล้วใช่ปะ
บ้านเอ็มดีบ้านเอ็มดีมา
โอ้ย
มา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 
ไอ้เหี้ยอะไรกูดูดิ
แล้วเลี้ยวขวาป่ะแม่
บ้าน SMD เหรอ
วัดใหม่ไฟหน้าครับ
งอม
ไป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 
มันจะมีสิทธิ์กลับมาชนะปะวะ มีปะมีไหม เออดูในไฟดิ ไอ้เหี้ยแม่งทำฟิตกูอีกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยแปลศพแปลศพแปลศพในวอลอย่าไปบัฟกับเพื่อนนะเว้ยปล่อยเพื่อนบัฟไป
ไอ้ยาพอไอ้ยาเงียบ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 
พอแล้วพอแล้ว
เงียบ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 
ไปขอขอกล่องซ่อมหน่อยขอกล่องซ่อมหน่อยขอกล่องซ่อมหน่อยไอ้ตัง
เงียบทุกคนเลยเงียบทุกคนเลย
หนึ่งหนึ่งฟรีหนึ่งหนึ่งฟรีหนึ่งหนึ่งฟรี
อ่ารอคำรอคำสั่งวอลรอคำ
มันบ้ากันแล้ว
ไอพี่เคต้องมีตอมอนะอยู่ไอ้บัสพี่เคต้องมีตอมอนะ
ขึ้นไปมาแต่คนนึง
โอ้ย ดีนะกูไอ้เหี้ยแล้วกูชวนนายฮักมาเสียตังค์ด้วย ตอนแรกมันกือแล้วนะเว้ย โอ้ห่วย เสียสองล้านสี่ ฮัลโหลฮักน้องพี่ขอโทษ
ผมจ่ายแล้วพี่
พี่ขอโทษน้อง
น้องชนะแต่แก่เกตงอมคือไร
ขึ้นตังครับพี่
เออรู้แล้วน่ะได้ยินแล้วจะพูดย้ำทำไม
เป็นตอนแรกวิวปะดูไว้ผมดูไว้คืนแล้วนะ
เอ้ยตอนแรกมันกลืนแล้วจริงเว้ยเฮ้ยแต่มันไม่เอาศพออกเห็นไอ้เนี่ยเอาศพออกลืมเลย ไอ้เหี้ยมันถึงแผนที่ต้องเอาศพออกแล้ว
จะให้ปอโต้ให้ปอโต้กับ
เชี่ยโคตรโหดอะแม่งด้วยแม่ง
แต่แบบ
เมื่อกี้ผมแทงผมพี่เก
เปล่า
พี่โกพี่โกพี่โก
ผมแทง NTR ไปหนึ่ง M อ่ะพี่
เปล่าเปล่าอะไรล็อก
กระเป๋าเจ็ดห้าเจ็ดครับพี่
เจ็ดหนึ่งหกพี่พี่ชาย
แล้วเดี๋ยวบอกไอ้โกว่ารับแทงให้ไม่ทันนะพี่เกตรับไม่ทัน
พี่เกตเจ็ดหนึ่งหกพี่ชาย
เหี้ยจัด เว้ยกูเสียตังค์อยู่มันอย่ามาเฟ้าเฟซกูได้ป้าดาไฮ
มีความอารมณ์เสียเว้ย
มันกลืนแล้วเว้ยเมื่อกี้เนี้ยมันยังไงมันก็กลืนแล้ว
ก็เขาคายออกมา
แต่มันแค่ไม่เอาศพออกเว้ยมันไม่เอาศพออกเว้ยหรอก
บอกแล้ว สวัสดิ์ศาสตร์
มันไม่ตายก็หาใหม่ได้พี่ชายอย่าคิด
ผมบอกรู้เลยไอ้เหี้ยไอ้ NTR ที่มันมาเนี้ยมันมาซ้อมศพออกเว้ย
เงินลูก
ขอบคุณกิจกรรมดีๆจากพี่เกตนะครับรู้ว่าน้องๆไม่มีเงินใช้ก็เลยแจก
กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกเรามี SMD มีเพื่อนทุกประสบการณ์ ทำให้เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตทั้งนั้นมันแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ เอ็ม ดี กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่าง